สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับ AJ กระปังนะคะ ตอนนี้ AJ กระปังอยู่ในรถนะคะกำลังจะไปกำลังจะไปรับแขกพิเศษคนนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้กำลังรอติดไฟแดงอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสอนภาษาอังกฤษด้วยดีกว่านะคะ มีหลายคำเลยนะที่น่าสนใจ เดี๋ยวขอ move กล้องแป๊บนึงแล้วกันนะคะ ขอ move กล้องไม่เห็น อ่ะ อย่างนี้ได้บรรยากาศของการขับรถมากๆเลย เอ่อเมื่อกี้บอกว่าจะไปรับ จะไปเจอแขกนะคะ จะไปรับแขกพิเศษคนหนึ่งคำว่าไปรับหลายคนแบบ I will receive you ได้หรือเปล่า ไม่ได้เนาะคำว่า receive แปลว่ารับ แต่ว่าเป็นการเป็นการรับแบบที่ที่มันจะต้องเป็นลักษณะของแบบว่ามีคนยื่นให้แล้วเราแบบอ่ะจับมาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ receive นะคะ แต่ถ้าเราจะไปรับคนใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า pick up นะคะ pick up คำว่า pick up เนี่ยเวลาพูดเร็วๆใช่ไหมคะ มันก็จะรวบไปเลยเป็น pick up pick up นะคะ uh, I'm going to pick up someone. I'm going to pick up a special guest. ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังติดไฟแดงอยู่ค่ะ ก็เลยสามารถที่จะมาสอนต่อได้นะคะคำว่าติดไฟแดงไม่ใช่ stick with red light นะคะ <laughs> คำว่าติดไฟแดงก็คือ I'm stuck in the traffic. I'm stuck in the traffic นะคะคำว่า stuck ก็คือแบบเหมือนเราติดอยู่กับอะไรบางอย่างแล้วมันออกไปไม่ได้นะคะ จะบอกว่าติดอยู่กับปัญหาก็ได้นะคะ หรืออันนี้ติดไฟแดงใช่ไหม I'm stuck in the traffic ก็คือแบบการจราจรที่ค่อนข้างแออัดนะคะ รถเยอะมาก ตอนนี้ AJ กระป๋องอยู่ที่ไฟแดงนะคะ I am at the traffic light. I'm going to pick up my special guest, but I am now stuck in the traffic. But I am now stuck in the traffic. ตอนนี้ติดอยู่ในการจราจรติดขัดนะคะอ๋อแต่ว่าไฟแดงมาแล้วล่ะไฟเขียวมาแล้วล่ะค่ะ So I will have to continue driving. ต่อไปจะต้องไป concentrate กับการขับรถแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยว AJ กล่องจะต้องโฟกัสที่การขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน บาย.